ค่ะ ข้อมูลที่สะท้อนผลงานจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง รายงานสะท้อนการปฏิบัติงานเพื่อขอรับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ของนางสาวณัฏฐ์กุลดา ยอดบุญเรือง สอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สามทับสอง โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัยค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายนครินทร์ผิวอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตหนึ่ง กับผมเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณครูณัฐกุลดายอดบุญเรืองนะครับ คุณครูโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ นะครับ คุณครู ได้ดำเนินการสอนอยู่ที่โรงเรียนชั้น อนุบาลนะครับ ผมประทับใจนะครับในการทำงานของคุณครูเขาคือว่าคุณครูเขามีความเป็น ครูสูงนะครับ มีความรักและเมตตาต่อศิษย์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมต่างๆที่เขาจัดให้นักเรียนนั้นหลากหลายมากนะครับ เน้น active learning เป็นสำคัญเลยนะครับ เด็กๆทุกคนมีความสนุกนะครับ ผู้ปกครองก็มีความสุขนะครับ ส่วนที่สองนะครับ ส่วนของ การเรียนการสอนที่คุณครูเขาจัด นะครับ คุณครูเขาได้ ให้ความร่วมมือกับทางฝ่ายชั้นอนุบาลนะครับ มีการประชุมกันปรึกษาหารือกัน แล้วก็กำหนดการเรียนการสอนของอนุบาล <coughs> ที่เป็นรูปแบบนะครับ มีการทำ วางแผนกันนะครับ มีการ พี แอล ซี ของชั้นอนุบาลเพื่อพัฒนาลูกหลานเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณครูเขาได้ ดูแลนักเรียนตั้งแต่ผู้ปกครองมาส่งนะครับ จนถึงกลับบ้านอย่างดียิ่งนะครับ ท้ายสุดนี้นะครับ ผมขอชื่นชมนะครับ จากใจผู้บริหารนะครับ ขอชื่นชมครูคนนี้ว่าคุณครูสามารถเป็นครูที่ดี เป็นครูที่เก่งนะครับ และเป็นเยี่ยงอย่างได้นะครับ แล้วก็ มีพลังนะครับ ที่จะสามารถผลักดันให้นักเรียนลูกๆของเรานั้น มีความสำเร็จ มีพัฒนาการที่สมบูรณ์และเก่งดีมีสุขครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวน้ำฝนนกเที่ยง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ สังกัด สพป.สุโขทัยเขตหนึ่ง จากการที่ได้นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูณัฐกุลดายอดบุญเรือง ครูผู้สอนระดับปฐมวัย พบว่าครูณัฐกุลดายอดบุญเรือง เป็นครูที่มีความทุ่มเท อุทิศตน ปฏิบัติตน และปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดีอย่างสม่ำเสมอ มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะสม เป็นแบบอย่างที่ดีได้ ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูณัฏฐ์กุลดา ยอดบุญเรือง มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และยังได้มีการนำนวัตกรรม Engineering Design Process มาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในระดับปฐมวัย และพัฒนาเด็กได้อย่างเหมาะสมกับวัย ด้วยจิตใจที่โอบอ้อมอารีต่อเด็ก สามารถเป็นครูต้นแบบที่ดีให้กับครูอีกหลาย ๆ ท่านได้
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจำนงแก้วนุชนะคะ เป็นหัวหน้างานบุคลากรโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ วันนี้จะมาพูดถึงบุคลิกการทำงานของคุณครูณัฏฐ์กุลดายอดบุญเรืองนะคะ ในส่วนที่หนึ่งขอพูดถึงบุคลิกการทำงานนะคะ อของคุณครูณัฏฐ์กุลดานะคะ ในส่วนของการอุทิศตนการเสียสละนะคะ คุณครูณัฏฐ์กุลดาเป็นบุคลากรที่มีความสามารถในการทำงานในหลายๆด้านนะคะ ช่วยขับเคลื่อนนะคะกิจกรรมงานฝ่ายทุกฝ่ายนะคะได้เป็นอย่างดี แล้วก็อุทิศเสียสละเวลาในบางกิจกรรมในบางงานที่องค์กรโรงเรียนหรือผู้บริหารนะคะเพื่อนร่วมงานขอความช่วยเหลือนะคะ คุณครูณัฏฐ์กุลดาก็มีน้ำใจเสมอนะคะในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะคะ คุณครูณัฏฐ์กุลดาสอนอยู่ช่วงชั้นอนุบาลหรือประถมวัยนะคะ คุณครูณัฏฐ์กุลดาก็เป็นคุณครูที่มีความใส่ใจนะคะ ดูแลนักเรียน ซึ่งน้องๆอนุบาลเนี่ยเป็นน้องๆตัวเล็กนะคะ ต้องได้รับการดูแลและใส่ใจเป็นอย่างดีนะคะ คุณครูณัฏฐ์กุลดาก็จะมาโรงเรียนเช้านะคะ เพื่อที่จะมารอรับนักเรียนนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรม ดูแลใส่ใจทั้งวันนะคะ ในส่วนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน คุณครูณัฏฐ์กุลดาได้มีกิจกรรมที่เสริมพัฒนาการให้กับนักเรียนตามช่วงวัยอย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็เป็นพัฒนาการที่ มีการเป็นพัฒนาการที่เตรียมความพร้อมในการขึ้นป หนึ่ง ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ใน ในฐานะที่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนนะคะ คุณครูณัฏฐ์กุลดาก็ สวมบทบาทนะคะ แล้วก็ทำฐานะ ฐานะทุกฐานะ ได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ก็เป็นพี่ที่ให้คำแนะนำกับน้องๆได้นะคะ เป็นพี่ที่ ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ ในฐานะที่เป็น เพื่อนนะคะ ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะคะ ในฐานะที่เป็นน้องก็เป็นน้องที่อ่อนน้อมถ่อมตนพูดจาไพเราะนะคะ เพราะคุณครูอนันต์กุลดานั้นสอนอยู่ปฐมวัยนะคะ ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ นักเรียนอยู่แล้วนะคะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยคุณครูณัฏฐ์กุลดาเป็นเป็นบุคคลที่ น่ารักนะคะ แล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน มีน้ำใจกับผู้บริหาร มีน้ำใจกับองค์กรนะคะ แล้วก็มีน้ำใจกับนักเรียนนะคะสรุปแล้วนะคะ คุณครูณัฏฐ์กุลดานั้นเป็นบุคลากรบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็เป็นบุคลากรที่มีความใส่ใจกับนักเรียน แล้วก็เป็นบุคลากรที่มีการอุทิศตนเสียสละเวลาให้กับองค์กร อย่างดีเยี่ยมค่ะ
ค่ะ จากที่ได้ร่วมงานกับคุณครูณัฏฐ์กุลดานะคะ ในด้านการดูแลเด็กนักเรียน คุณครูเขาจะดูแลเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน คุณครูเขาเป็นผู้ที่มีเทคนิคในการจัดการเรียนการสอน และบริหารการในชั้นเรียนได้ดีมาก เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดี เป็นที่ชื่นชอบของผู้ปกครอง วางตนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ เป็นที่ปรึกษาให้แก่เพื่อนร่วมงานคุณครูในโรงเรียน แนะนำแนวทางการจัดการเรียน รู้ที่ดีอยู่เสมอให้กับเพื่อนร่วมงานค่ะ
ค่ะ สำหรับครูณัฏฐ์กุลดา ยอดบุญเรือง เป็นครูที่มีความรู้ความสามารถคนหนึ่ง จากที่ได้ร่วมงานและสัมผัสได้เลยว่า เป็นครูที่มีความรู้ความสามารถ มีความกระตือรือร้นไขว่คว้า ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา รวมถึงมีวิธีการจัดการเรียนการสอน คุณครูจะหาวิธีการสอนที่ทันยุคทันสมัย มาจัดการเรียนการสอนได้อย่างลงตัว งานเอกสารต่างๆ คุณครูก็สามารถออกแบบและแบ่งปันให้กับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ เป็นผู้ที่มีความพยายามสูง ยิ้มแย้มแจ่มใส เข้ากับเพื่อนได้ทุกคน ครูยังคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี
ถ้าจะให้พูดถึงความประทับใจที่มีต่อครูอ้อยนะคะ พูดได้ไม่รู้จบเลยค่ะ ก็จะขอพูดคร่าวๆนะคะว่า ครูอ้อยเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถรอบด้าน รักและดูแลเอาใจใส่เด็กนักเรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน เวลาเด็กไม่มาโรงเรียน สองถึงสาม วัน ครูอ้อยก็จะโทรถามไถ่อยู่สม่ำเสมอ ในเรื่องการสอนครูอ้อยสอนได้ดีมากเลยค่ะ เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้เบื้องต้น ลดภาระผู้ปกครองไปได้เยอะมากเลยค่ะ พัฒนาการน้องก็ดีขึ้นค่ะ เขียนเก่งขึ้นมากเลยค่ะ
อ้อยสอนสนุกมีกิจกรรมที่ตื่นเต้นน่าสนใจ ให้ทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตอนอยู่อนุบาล ครูอ้อยสอนพับที่นอน สอนอ่าน เขียน พูดภาษาอังกฤษเบื้องต้น Hello, good morning, teacher. My name is กมลทิพย์จันพัก My nickname is Mina. ครูอ้อยเป็นคนน่ารักและใจดีมากเลยค่ะ ครูอ้อยสอนให้รู้จักแบ่งเวลา สอนสนุกและได้ความรู้ด้วย มีความสุขกับการที่ได้เรียนกับครูอ้อย ทำให้สามารถอ่านคำศัพท์ ต่างๆที่เห็นได้ สะกดคำได้ ชอบเรียนกับครูอ้อยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ